ในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ ยายทอง หญิงชราวัย 75 ปี อาศัยอยู่กับหลานทั้งสี่คน นิด หนุ่ม นา และน้อย ชีวิตของยายทองและหลานๆ เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่พวกเขามีความรักและความอบอุ่นที่เป็นแรงผลักดันให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรค วันหนึ่ง นากำลังช่วยน้อยค้นหากล่องดินสอที่ใต้ตู้ในห้องนอนของยาย เธอสะดุดเข้ากับกล่องไม้เก่าใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยฝุ่น นาสงสัยจึงหยิบออกมาเปิดดู ภายในกองจดหมายเก่ามีรูปถ่ายขาวดำและเครื่องประดับเล็กๆ หลายชิ้น นี่มันอะไรนะ นาถามน้อย น่าจะเป็นของยาย แต่ทำไมยายไม่เคยเล่าให้เราฟังเลย นาตัดสินใจนำกล่องไม้มาให้พี่ๆดู และสิ่งที่พวกเขาเห็นในนั้น เปลี่ยนชีวิตครอบครัวนี้ไปตลอดกาล การค้นพบความลับของยาย ในกล่องนั้นมีรูปถ่ายยายทองในชุดครูยืนอยู่หน้าชั้นเรียนกับเด็กนักเรียนหลายคน มีจดหมายหลายฉบับที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม บางฉบับเขียนด้วยภาษาที่ดูเป็นทางการ นิดอ่านจดหมายและพบว่าเป็นจดหมายแต่งตั้งให้ยายทองเป็นครูใหญ่ประจำโรงเรียนแห่งหนึ่งในหมู่บ้านใกล้เคียง ยายเคยเป็นครูเหรอคะ ทำไมเราไม่เคยรู้เลย นิดถามด้วยความสงสัย นิด หนุ่ม และนาเริ่มคุยกันว่าพวกเขาควรจะถามยายหรือไม่ แต่ก็ลังเล เพราะว่ายายอาจไม่อยากพูดถึงเรื่องในอดีต ยายทองเปิดใจ ในเย็นวันนั้น หลานๆ ตัดสินใจถามยายทองเกี่ยวกับกล่องไม้ ยายทองตกใจในตอนแรก แต่เมื่อเห็นสายตาที่อยากรู้อยากเห็นของหลานๆ เธอก็ถอนหายใจและยอมเล่าเรื่องราวของเธอ ยายเคยเป็นครูในหมู่บ้านใกล้ๆนี้ ตอนนั้นยายยังสาวและมีความฝันอยากช่วยเด็กๆ ให้มีการศึกษา แต่พอพ่อแม่ของพวกเจ้าเสียชีวิต ยายก็ต้องทิ้งงานเพื่อมาดูแลหลานๆ เพราะตอนนั้นไม่มีใครช่วยพวกเจ้าได้ หลานๆ ฟังด้วยความซาบซึ้งและรู้สึกผิดที่ไม่เคยรู้ถึงความเสียสละของยายมาก่อนหน้านั้นเลย นิด หนุ่ม และนาเริ่มสนใจและอยากรู้เรื่องราวของยายมากขึ้น พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปที่หมู่บ้านเก่าที่อยู่ในรูปถ่าย พวกเขาว่าโรงเรียนที่ยายเคยสอนอยู่ยังคงตั้งอยู่ และมีครูคนหนึ่งจำยายทองได้ เขาเล่าให้ฟังว่า ยายเป็นครูที่ทุ่มเท และเป็นที่รักของเด็กๆ และคนในชุมชน ยายของพวกเจ้าเป็นคนเก่งมาก แต่เธอหายไปจากหมู่บ้านกะทันหัน เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ครูคนนั้นพูด หลานๆ กลับมาบ้านด้วยความรู้สึกชื่นชมยายทอง พวกเขาอยากทำบางอย่างเพื่อแสดงความกตัญญูต่อยาย การแสดงความรักของหลานๆ หลานๆ ช่วยกันเก็บเงินและใช้เวลาช่วงวันหยุดทำงานพิเศษเพื่อซ่อมแซมบ้านของยายให้ดีขึ้น พวกเขายังเขียนจดหมายถึงโรงเรียนเก่าของยายและจัดงานเล็กๆในหมู่บ้าน เพื่อยกย่องยายทองในฐานะครูที่เสียสละ เมื่อถึงวันงาน ยายทองน้ำตาคลอด้วยความตื้นตันใจ แต่ไม่เคยคิดว่าหลานๆ จะรักและให้ความสำคัญกับอดีตของเธอมากขนาดนี้ เรื่องราวในการค้นพบกล่องไม้เก่าไม่เพียงแต่ทำให้หลานๆ เข้าใจถึงความเสียสละของยาย แต่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขามุ่งมั่นในชีวิต นิดตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นครูเหมือนยาย หนุ่มตั้งใจเรียนเพื่อช่วยเหลือครอบครัว ส่วนนาและน้อยก็เริ่มแสดงความรักต่อยายผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ ท้ายที่สุด ยายทองได้เรียนรู้ว่าความรักและความทุ่มเทของเธอที่มีต่อหลานๆ ไม่สูญเปล่าเลย หลานๆ เติบโตขึ้นพร้อมกับหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูและความสามัคคีกัน ความรักของคนในครอบครัวคือการเสียสละและการค้นพบรากเหง้าของตนเอง